อย่าไปใกล้กลัวน้องตื่นกลัวน้องอะไรอย่างงี้นะเดี๋ยวจะชน เจ้าเวียบ่เคยใส่เสื้อกับเขาเจ้าเวียเจ้าเป็นหยังบ่ใส่เสื้อ ฮะ ฮ้อน เจ้าเวียบอกว่าฮ้อนค่ะแม่ เอาแม่ไปไหมเอาไปนะคะเอาแม่ไปด้วยเนาะครอบครัวที่รักกันมากห่างกันไม่ได้เลยใช่ค่ะ ไปกันแล้วนะคะตอนนี้ ก็เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ นี่นะคะตอนนี้ก็กำลังจะให้พี่งามพาน้องขึ้นรถเนาะก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะแม่ๆขารอลุ้นไปด้วยกันเนาะ พอใจหนูสดชื่นแล้วนะคะดูสิคะแม่ๆขา บางคุยคุยเด้อบาง คุยคุยเด้อเด้อโอ้ คุยคุยเต้า เพราะว่าตอนเมื่อเช้าเขาดูแบบซึมๆ ตอนนี้เขามีพี่งามโชคมาเป็นกำลังใจให้โอ้ดูหน้าตานางสดชื่นขึ้นนะคะสาวน้อยเป็นอะไรลูก น้องเป็นเหมือนพี่งามนะคะแม่ๆขา ไปแล้วค่อยๆเดินดูพี่งามเดินดุมๆไปเลยนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูตามไปดูกัน พี่งามไม่สนเลยพี่งามขึ้นย่างเดียวเลยนะ พี่งามไปทางนู้นพี่งามไปทางนู้นแล้วค่ะไป ขึ้นแล้วนะคะแม่ๆค่ะอ่ะเอามองช่วยเดิน
นั่นเดี๋ยวนั่นแหละ แจ้งเขาทำ
ดูเอาแสนขึ้นรถแสน โอ้ยแม่ขาแม่แสนรักดันรถแล้วค่ะตอนนี้ เอาจะขึ้นได้ไหม โอ้ยเนาะ โอ้ยขี่แตกขี่แตนแล้ว เอาไปพอใจแล้วอ่างแม่เจียงก็ขี้เฮ้ย เอาเวียดอุ้ยแม่ขา ขี่แตกขี่แตนเลยเอา ไปหาหมอใจขึ้นละพอใจ โอ้ยดูน้องพอใจขี้แตกขี้แตนเลยค่ะแม่คะ คุณแม่ต้องไปทางอื่นก่อนขึ้นรถแม่คะ เอาตาดันตูดตาดันตูดตา เอา ขึ้นแล้วนะคะแม่ขาขึ้นแล้วจ้า โอ้ยเอาปิดท้ายปิดท้าย โอ้ยลุ้นกันสุดทางพี่น้องเอ้ย เวียวโซ่ให้ลุงละ
ถอยมานั่นมันถอยมาแล้วนั่น
แน่โอ้ยกระเด็นใส่ตา เอาลุงดึงไปข้างหน้า โอ้ยตาเต็มเลยนะคะ ขี่กระเด็นเต็มเลย อยู่หน้ารถลุงบอกว่าอยู่หน้ารถ โอ้ยดูนะคะแม่แม่ขา
มันเจียนเป็นไรตู้นกเอาตอน
น้องพอใจค่ะ ขึ้นแล้วเนาะขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะแม่แม่ค่ะ เอายกตาน้อยยกตาน้อย เต็มเต็มเลยคุณตาใช่ค่ะ โอ้โหดูแม่แสนรักแบบว่า เต็มรถเลยนะคะ เวียเวียกระเด็นใส่นั่นน่ะ เอาแม่แสนรักหันหน้ามานี่ เดี๋ยวก็กระโดดลงรถแล้วนั่น
บางคนมี ลองมีนะ
ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะคะแม่แม่ค่ะตอนนี้ อันแม่เพนจะเป็นห่วงลูกยังไม่นอนเลยเหรอคะดูแบบนี้เหมือนแม่จะถ่ายเหลวเนาะใช่ค่ะเต็มเต็ม เอาเชือกโซ่ยาวไปด้วยจะได้เดินเล่นได้ค่ะสวัสดีค่ะพ่อควานน้อยน้องพอใจเป็นอะไรคะหายไวๆนะพี่พอใจ น้องพอใจท้องอืดนะคะแม่แม่ค่ะขาแข็งเนาะฮะ อันแม่ตุ้ยก็อ่านคอมเมนต์ไม่ทันนะคะเพราะว่าถือทั้งสองมือเลยเนาะเก่งเก่งลูกโล่งอกค่ะเย่อุ้ยดูนะคะแม่แม่ค่ะยิงเลยค่ะ แม่พอใจเต็มเต็มเลยแม่น้องลุงไอ้แม่แสนรักนะคะเต็มเต็มค่ะ ขึ้นรถได้แล้วค่ะตอนนี้ เดี๋ยวแม่ตุ้ยก็จะไปกับป้าแหม่มตามหลังเนาะ ให้คุณลุงไปก่อนนะคะ
มา มา นี่นะถอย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 
เดี๋ยวให้ลุงเขาเคลียร์อะไรเรียบร้อยก่อนเนาะ
มามามา ถอย ถอย มา มา
ลุงกำลังล็อกนะคะกำลัง ให้ไม่ว่าเอ้ยไม่ใช่สิ ให้แม่แสนรักนะคะ ล็อกแม่แสนรักให้เรียบร้อยก่อนเนาะ สวัสดีค่ะหายตกมันยัง เย่เย่เก่งมากลูกสวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ล็อกคอแม่แสนรักเปล่าค่ะล็อกนะคะพอใจกี่ขวบ2 ขวบกว่ายังค่ะไม่นานหายไวๆนะคะน้องพอใจต้องทำบันไดให้เหยียบค่ะน้องไม่เคยขึ้นนะคะน้องไม่เคยขึ้นน้องไม่เหมือนพี่งามโชคเนาะขอให้หายไวๆนะ แม่แสนรักไปด้วยใช่ไหมคะใช่ค่ะแม่ตุ้ยจะไลฟ์สดไหมคะ เป็นกำลังใจให้น้องพอใจค่ะอ๋อน้องขี้ออกแล้วคงท้องเสียเหมือนช้างทั่วไปโอ้โห คุณแม่นะคะคุณแม่แบบฉี่พุ่งเลยอึพุ่งเลยนะคะแม่แม่ขาดู นะคะ อันน้องนะคะที่ไม่สบายเนาะแต่คุณแม่นี่แบบโอ้โหขึ้นรถนี่แบบ อึพุ่งเลยนะคะ ก็ช้างแต่ละเชือกเนาะนานๆเขาได้ขึ้นรถทีเขาก็พุ่งอย่างนี้นะคะ
ไอ้แล้ว น้องไอ้คันพีจะยังไง
ให้จีนนังอะป้า
แล้วให้เอ็มมาลบ ให้เอสบอจอดทุนเลย เอสให้บอสลบบอสลบ
แล้วแต่มอง
บอจอดทุนแล้ว
จอดทุกบืนอันให้ชีมอไซค์จีบอ
จอดทุนให้ง่ายละทีนี้ เออให้เลยบอลบ ลึกบอลบ
นะคะตอนนี้พ่อน้อยก็กำลังจะขับรถออกไปแล้วเนาะ เดี๋ยวแม่ตุ้ยก็จะขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนนะคะ มองในโทรศัพท์มองเด้ อ่ะ ให้กับจีน่ะป้า
ไปเลยแค่ท่านก็บอกแม่ว่าปิดไล่เดี๋ยวไปเปิดอยู่พุ่น ไปเปิดอยู่โรงพยาบาล
เดี๋ยวแม่ตุ้ยจะขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
เดี๋ยวเรา ไปคลิปใหม่ครับคลิปหน้าที่โรงพยาบาล
เอาถือค่อยแข็งมือเลยนี่จับบ่ได้แล้วเอา
เอาปิดแล้วบ่
บ่
อ้าวเจอกันใหม่ครับผมเจอกันใหม่ครับ
ไอ้ดงมองดูหน้าโทรศัพท์มองถึงกงรถบ่
แม่นเห็นหมดแล้วบ่
แจ็คเจ้านี่นะคะ
ดามข้างล่างก็ได้
พี่งามส่งน้องขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะคะแม่แม่ค่ะนู่น น้องอยู่บนรถแล้วเนาะแต่คุณลุงก็กำลังแบบบอกช่างเนาะทำบ้าน ทำกันศาสตร์ให้น้องๆอยู่เนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้น้องพอใจของเรากันด้วยนะคะดูนะคะน้องขึ้นรถไปแล้วนะคะ โอ้ยขึ้นได้บ่ตาน้อย อย่าบอกนะว่ารถติดอีก เดี๋ยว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  โอ้ยเนาะ
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อุปสรรคอีหลี กองหินตั้งขุดดินลง
เออ
ลงแล้วขึ้นมาได้
โอ้ยเนาะ คือบ่ไปยังมาแน่นะคะ รถถม รถขุดลึกบัดนี้ก็ขึ้นบ่ได้ เอา โอ้ยเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องๆ ช้างของเรากันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ